เดี๋ยวเราจะย่างกันประมาณ 2,000 ไม้ครับ วันนี้เราออกงานดูแลลูกค้า 600 ท่าน ครับนี่ก็คือหมูสเต๊ะที่เราจะนำไปใช้ในการออกงานนะครับ ก่อนย่างเราจะหมักน้ำหมักของเรานะครับ ตามสูตรศิริชัย แล้วเดี๋ยวเราจะมาย่างให้สุกประมาณ 70% กับไก่เมื่อกี้นะครับ แล้วเราจะนะครับนำไปอุ่นต่อที่หน้างาน เพื่อให้เนื้อหมูสะเต๊ะเนี่ยคงสภาพความอร่อย และความละมุนนุ่มลิ้นในการเสิร์ฟหน้างาน และนี่คือซุ้มหมูสเต๊ะของเรา เมื่อเช้าเราได้ย่างมาแล้ว 70% ที่เหลือเราจะมาย่างต่อที่หน้างานก่อนเสิร์ฟถึงมือลูกค้า พร้อมไหม
พอครับ
โอเค ดูแลลูกค้าให้ดีนะ ฝากบริการด้วย และนี่คือภาพบรรยากาศในงานที่ True Digital Park ที่ศิริชัย Catering ได้มีโอกาสเข้ามาร่วมจัดเลี้ยงนอกสถานที่ซุ้มอาหาร และสถานที่ต่อไปจะเป็นที่ไหน อย่าลืมติดตามใน EP ต่อไปครับ